เคยกินแซลองจากโอยแบบบังบางกับวิธีการการกินแซลองจากโอยของบังนะครับทุกคนนี่เลยครับก็คือน้ำแซลองแซลองแซลองนะครับนี่คือจากโอยนะครับเราก็เช็คนะครับจากโอยใส่เข้าไปในแซลองนะครับอย่าเช็คแซลองใส่เข้าไปในจากโอยเฮ้ยทุกคนนี่ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านนะครับ น้ำชาบังหาญบ้านนบอ่าวลึกกระบี่ร้านนี้เห็นว่าเปิดมาหยิบซ่องปีเลยทุกคนเด้อนะครับลูกค้าเนื่องแน่นนะครับตั้งแต่สมัยรุ่นเดอะๆนะครับรุ่นปะปะปะว่าปะชายรู้จักและร้านนี้นะครับบังหาญบ้านนบถ้ามิดว่าใครเคยมาร้านบังหาญบ้านนบกันบางครับคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับผม
ฮะ มาแล้ว อะไรนี่ เดินเดินมา